สวัสดีครับ วันนี้มาเฉลยข้อสอบ Pat1 ตุลา53 นะครับ โจทย์กำหนดให้ข้อมูลชุด 1 มี 6 จำนวน คือ 2 3 6 11 A B ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ 8 และค่ามัธยฐานเท่ากับ 7 แล้ว absolute A ลบ B มีค่าเท่ากับเท่าใด สิ่งที่ต้องระวังให้ดีของข้อนี้เลยคือการที่เขาบอกมาข้อมูล 6 จำนวนนี้คือ 2 3 6 11 A B มันเป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากไหม เขาบอกป่ะครับ เขาไม่ได้บอก ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องวาง 2 3 6 11 ไว้แยกกันอยู่ แล้วเดี๋ยวค่อยเอา A กับ B มาแทรกเข้าไป เราไม่รู้ว่าตัวไหนจะอยู่ตรงไหน เพราะเดี๋ยวมันจะมีการส่งผลต่อค่ามัธยฐาน เราต้องหาการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก โอเค พี่แบงค์มาวิเคราะห์คำแรก ตัวนี้เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 8 ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ 8 แปลว่า x bar มีค่าเท่ากับ 8 ปกติ x bar หาจากอะไรครับ หาจากซิกมา x ส่วน n นั่นหมายความว่าเอา 2 บวก 3 บวก 6 บวก 11 บวก a บวก b แล้วทั้งหมดหารด้วยจำนวน 6 จำนวนมีค่าเท่ากับ 8 อยู่ ย้าย 6 คูณไขว้ขึ้นมาก็เลยกลายเป็น 48 ฝั่งนี้พี่แบงก์ก็บวกมา 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 6 ได้ 11 11 บวก 11 ได้ 22 เท่ากับ a บวก b แปลว่า a บวก b ย้าย 22 กลับไปลบก็เลยได้ 26 โอเค หลังจากนั้นพี่แบงค์จะมาวิเคราะห์เรื่องของคำว่าค่ามัธยฐานต่อ โจทย์บอกว่าค่ามัธยฐานเท่ากับ 7 การที่โจทย์บอกมาว่าค่ามัธยฐานเท่ากับ 7 เนี่ยครับ พี่แบงค์บอกว่าถ้า a มันมาอยู่ตรงนี้ สมมุตินะครับ ถ้ามีตัวแปรตัวเนี้ย2ตัว ตัวใดตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ และอีกตัวหนึ่งไปอยู่ตรงนี้ เป็นไปได้ไหม กลายเป็นตัวนี้เป็นตำแหน่งที่ 3 กับตัวนี้เป็นตำแหน่งที่ 4 ถ้ามี 6 ตัว ตำแหน่งของมัธยฐานคือตัวที่เท่าไหร่ครับ ถ้ามี 6 ตัว มันคือ6บวก1หาร2จำได้ไหมครับ สูตรตำแหน่งของมัธยฐาน มีค่าเท่ากับ n บวก1หาร2ก็เลยกลายเป็น7ส่วน2ก็คือตัวที่ 3.5 หรือพูดง่ายๆก็คือมัธยฐานต้องเกิดจากตัวที่ 3 บวกตัวที่ 4 หาร 2 ค่าของมันต้องอยู่ระหว่างตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 ถ้าวาง a อยู่ตรงนี้ โดยปกติการวาง a อยู่ตรงนี้ a อาจจะมีค่าเท่ากับ 6 หรือไม่งั้นมันก็น้อยกว่า 6 เป็นไปได้ไหมครับที่ตัวระหว่างตรงนี้2ตัวจะเป็นเลข 7 มันต้องเรียงลำดับจากน้อยไปหามากอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น a อยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ นั่นแปลว่าสิ่งที่พี่แบงค์วิเคราะห์ได้ก็คือ a ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถูกไหมครับ แล้วจึงทำให้ค่า2ตัวนี้มีตัวตรงกลางระหว่างมันคือ 7 แต่ b จะอยู่ตรงไหนพี่แบงค์ยังไม่รู้นะ หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็น b น้อยกว่า a ก็ได้เขาถึงใส่ตรงนี้มาเป็น absolute a ลบ b ดังนั้นพี่แบงค์วิเคราะห์โดยใช้ a เป็นหลักก่อน สรุปนะครับ a ต้องอยู่ฝั่งขวามือของ 6 อีกทีนึงเหตุผลเพราะมัธยฐานมันมากกว่า 6 ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ไปแล้ว ตำแหน่งที่ 3.5 มันต้องมากกว่า 6 ดังนั้น a เลยต้องไปอยู่อีกข้างหนึ่งทันที เราก็เลยบอกว่า 7 มีค่าเท่ากับ 6 บวก a หาร 2 มีคนถามพี่แบงค์แย้งขึ้นมาว่าแล้ว a อ่ะมันไปอยู่หลังสุดเลยไม่ได้หรอ a กับ b อยู่หลังสุด ถ้า a อยู่กับ b หลังสุด แปลว่า 6 กับ 11 มันหามัธยฐานเนี่ยหาตรงกลางระหว่างมันเนี่ยมันใช่เลข 7 ไหมอ่ะ มันไม่ใช่ถูกไหมครับ 6 กับ 11 ตรงกลางระหว่างมัน 2 ตัวเอา 6 บวก 11 หาร 2 มันได้ 8.5 มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามพี่แบงค์ก็เลยรู้ทันทีเลยว่า a ต้องอยู่ตรงนี้ แต่ b ยังไม่รู้ พี่แบงค์ก็หา a มาก็คือ 6 บวก a ย้าย 2 ขึ้นไปคูณก็กลายเป็น 14 ย้าย 6 ไปลบก็เลยกลายเป็น 8 ก็เลยรู้ละว่า a เป็น 8 เอา a ลงมาแทนค่าก็กลายเป็น 26 เท่ากับ6เท่ากับ 8 บวก b b เดียวก็เลยกลายเป็น 26 ลบ 8 หรือก็คือ 18 นั่นหมายความว่าถ้าหา absolute a ลบ b มันก็เลยจะกลายเป็น absolute ของ 8 ลบ 18 มีค่าเท่ากับลบ 10 ซึ่งก็คือ 10 ในความเป็นจริงถ้าเมื่อกี้พี่แบงค์เอา b เป็นตัวที่มันมาอยู่ที่นี้แทน a มันก็แค่เปลี่ยนตัวนี้ทุกๆอย่างเป็น b ถูกปะครับ b ก็จะได้มาเป็น 8 แล้ว a ก็มาเป็น 18 แทน เวลาลบเลขกันออกมาก็ไม่ต่างกันอะเพราะมันใส่ absolute โอเคนะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบ 10 ครับ